ท้องทุ่งแห้งแล้งที่ภาคอีสาน มีชื่อกล่าวขานทุ่งกุลาร้องไห้ เห็นแต่ขอบฟ้ารำไร แผ่นดินกว้างใหญ่ ร้อนเหมือนไฟ แผดเผา เขาเล่าไว้เป็นนิทานท้องทุ่งนี้มีช้านานไรนาแสนกันดาร แห้งแล้งใจหาย ครั้งหนึ่งพ่อค้าชาวเผ่ากุลา เดินดันดนมา ทุ่งกันดารแสนเหนื่อยหน่าย ร้อนแดดแผดเผาเจียนตายดังทะเลทรายหาจุดหมายเมื่อยลา เห็นขอบฟ้าไกลลิบตาแสนเหนื่อยเพราะเดินลงมาหมดความหวังจนปัญญา กอดเขาร้องไห้ สาวทุ่งกุลาร้องไห้คนงาม คงไม่ใจดำให้พี่ชายช้ำใจ ถึงอยู่อีสานแดนไกล แห้งแล้งปานใด น้ำใจคลายที่จะเมิน ขอฝากน้ำคำย้ำเตือนน้องอย่าแกล้งทำรักเลือนให้พี่เหมือนกุลา ร้องไห้กำสวน สาวทุ่งกุลาร้องไห้คนงาม คงไม่ใจดำให้พี่ชายช้ำใจ ถึงอยู่อีสานแดนไกล แห้งแล้งปานใด น้ำใจคลายที่จะเมิน ขอฝากน้ำคำย้ำเตือนน้องอย่าแกล้งทำรักเลือนให้พี่เหมือนกุลา ร้องไห้ กำสูน